โดยคนแรกที่ทางเซอร์เมอร์วิลสงสัยคือมอนตากูจอห์น ดรูอิด และหนึ่งในคนที่เขาสงสัยอีกคนหนึ่งก็คือตัวแอรอน คอมินสกี้เอง โดยทฤษฎีนี้มีทั้งพยานเอกสารยุคเก่าที่บ่งชี้เขา รวมถึงหลักฐาน DNA ยุคใหม่ที่อ้างว่าเชื่อมโยงเขากับแจ็คเดอะริปเปอร์ได้ อย่างไรก็ตาม นักพันธุศาสตร์โบราณคดี ระบุในการสัมภาษณ์กับนิตยสารฟอร์บว่า งานวิจัยดังกล่าวเป็นเรื่องไร้สาระที่ไม่ควรจะตีพิมพ์เลย เพราะทฤษฎีนี้ขาดความชัดเจนในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น การขาดความชัดเจนในการเก็บรักษาหลักฐาน เพราะผ้าคลุมไหล่ผืนนี้ที่อ้างว่าเป็นหลักฐานที่ได้จากการพบในบริเวณที่พบศพ ถูกส่งต่อมาเปลี่ยนมือมาหลายร้อยปี และไม่มีหลักฐานว่ามันผ่านการถูกเก็บมายังไง และใครเป็นผู้เก็บ จึงทำให้ตัวหลักฐานชิ้นนี้มีความเสี่ยงที่จะปนเปื้อนมาก นอกจากนี้งานวิจัยนี้ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลดิบ ไม่ได้เผยแพร่รายละเอียดทางวิทยาศาสตร์อย่างโปร่งใส ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ ยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยกับทฤษฎีนี้มากยิ่งขึ้น และการตรวจหลักฐานโดยใช้ DNA ไมโตคอนเดรียนั้น ทางนักวิจัยออกมาแจ้งว่า การจับคู่ไมโตคอนเดรีย DNA นั้นบ่งชี้ในกลุ่มเครือญาติใหญ่ๆเท่านั้น ไม่สามารถชี้เฉพาะตัวบุคคลได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเซอร์อเล็ก เจฟฟรีย์ผู้คิดค้นเทคนิค DNA Profiling นั้น กล่าวว่าการประกาศตัวฆาตกรจากหลักฐานทาง DNA เพียงอย่างเดียวนั้น เป็นวิทยาศาสตร์ที่อ่อนเกินไป และนอกจากนี้ตัวผ้าคลุมไหล่เองก็มีที่มาอย่างคลุมเครือเช่นกัน อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคดีของเอ็ดโดเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่ได้มีการบันทึกในแฟ้มของตำรวจเลยว่า มีการเก็บหลักฐานผ้าคลุมไหล่ชิ้นนี้ไว้ ดังนั้นหากหลักฐานตั้งต้นมีปัญหา การวิเคราะห์ต่อมาก็ยิ่งทำให้น่าสงสัยมากยิ่งขึ้นว่าความชัดเจนนั้นมันอยู่ที่ไหนกัน ดังนั้นจึงถือได้ว่าทฤษฎีนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ เพราะยังไม่มีการรับรองผล DNA อย่างเป็นทางการ ทุกทฤษฎีเกี่ยวกับตัวตนของแจ็คเดอะริปเปอร์ต่างมีข้อโต้แย้ง และไม่มีทฤษฎีใดได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์ ในแวดวงริปเปอร์วิทยานั้น เต็มไปด้วยการถกเถียงของฝ่ายต่างๆ เมื่อมีฝ่ายหนึ่งเสนอหลักฐานขึ้นมาพร้อมบอกว่าใช่แน่ๆ ก็มักจะมีอีกเสียงที่ดังพอๆกันตะโกนกลับมาว่าไม่ใช่ ซึ่งเรื่องนี้อาจสะท้อนว่าเราอาจไม่มีวันรู้ความจริงของคดีแจ็คเดอะริปเปอร์นี้ 100% แต่กระบวนการค้นหาคำตอบนั้นได้หล่อเลี้ยงความสนใจของผู้คนตลอดมา